แต่ว่า
อยู่นี่ ก่อแตกไป
กำลังจะตาขาด เออตู่ไม่นะ
ไม่ใช่กู <laughs> ไม่ใช่กู
นั่นใครวะ อ๋อดูผิดคน
เอาแล้วทำไมปืนกูกลายเป็นไอ้
โลตู่
ปาร์คมันอยู่ไหนวะ
ไอ้เฮียไม่ตายได้ไงวะ
กูวิ่งตามหลังมึงอยู่ <laughs> กูหลงทางแป๊บนึง I'm behind you น้องหนึ่ง
น้องหนึ่งใช่ไหมสวยมาก
ตรงนี้ก็แตกกระสุนกูหมด reload
ออกขวาออกซ้าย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 
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
โหนขึ้นบน
โอ้ยหลังกูหลังกูหลังกู
ตู้หลัง ชิบหาย
ไอ้เหี้ยกล่องมันอยู่ไหนวะกูจะเทรดเกาะ
ก็แตก นิดเดียว
เฮ้ย what ไม่น็อกได้ไงวะโอ้โหดูเลือดมันเหลือแค่นั้นน่ะ ติ่งเดียวอะ <laughs> ติ่งแบบติ่งเดียวเลยเฮ้ยมันซ้ำกูมันซ้ำกูมันจะซ้ำกู นี่กูกั้นประตูไม่ให้ออก <laughs> โอเค
What the fuck
เฮ้ยมันมาแล้วตัวสุดท้าย
อ่ะ
last one last one เอามันให้ได้มันเจ็บแล้วเออสวย
โลมากเลย วู้ ตูคน
ไหน
เออได้สักที
ข้างหลัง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 
เห็นละ
เอ้า
ก่อแตกก่อแตกออกเทน
กูเก็บตั้งนานไอ้เหี้ยแม่ง quest หมดเวลาพ่อมึงอ่ะ
<laughs>
ไอ้ควาย
พี่
มันจะชูเพื่อนมันชูเพื่อน
กูเสียเวลาไปขโมยมะเขือเทศพี่โม่ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ปักไปยิงยิงยิงมันยิงมันยิงมัน
ล่วง
สวย หมด
อย่าถ้าโดน
ไม่หมดเวลา
เอ้านั่นไข่วะน่ะ
sniper Sentinel ชาร์จเต็มนี่เต็มตายแล้วนะ
หมดเวลาได้ มันจะหมดเวลาไปเรื่อยๆอะไร
เอ้า คนจริงๆนะน่ะ
อ๋อ
<laughs> ไอ้เหี้ยถ้ากูชาร์จปืนเมื่อกี้คือมันตายเลยนะแป๊บหนึ่งนะมันมี2ตีเล็งเราอยู่อะ
ไอ้ Moonstone Shard เนี่ยครับพี่
ปั๊บ
เพื่อนเข้าไปแล้วอะ
พี่ได้ข้าวโพดมูลโตนชาอะไรวะ
นั้นไปเอาตรงเพื่อนก่อน
ผมไปเดินสำรวจด้านนอกมาแล้วแบบผมได้ Moonstone Shard มาจากบ้านพี
น็อกหนึ่ง
โอเคดาวหนึ่ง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 โอ้เจ็บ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 
พี่อยากได้ข้าวโพดแล้วผมจะหาข้าวโพดให้พี่ทำไม
ระวังหลุมดำ
พี่จะออกไปผจญภัยเร็วๆนี้แหละนี่ทำที่ปลูกข้าวพี่เสร็จแล้วเรียบร้อย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้ยเหี้ยเสียเปรียบว่ะ
เหรอพี่จะไปตอนไหนพี่บอกผมด้วยผมไปด้วย
ยิงงัดข้างบน
แต่แรกพี่จะเอา บ้านใครเนี่ย
ก็แตกหนึ่ง
ก็แตกหนึ่งเจ็บเจ็บหนักตัวหนึ่ง
มีโต๊ะ enchant ไหมมีด้วยไหมยืมหน่อยนะ
ตัวหนึ่งนะกระสุนเหลือน้อยว่ะ
ปาเธอไม้ไปละ
ใช้เลเวล
ต้นช้าไหนอ่ะ
ปาเธอไม้ไปละ
เฮ้ยเหมือนมันยิงกับอีตี้อื่นนะ
สองตีสองตีตีซ้อนตีซ้อนตีซ้อนใช่ใช่ใช่
พ่ออยู่ไหนวะ
ตีสอนน็อกหนึ่ง
อ๋อบ้านพี่ตู่
โอ้ยไม่โดนได้ไงวะ
พี่มาซ่อมของอยู่
มันเจ็บมากเลย
ตูระวังซ้ายซ้อน
เฮ้ยตัวพี่แม่งยักไหลด้วยเมื่อกี้
ใช่ใช่มีตีหนึ่งอยู่นู่นอ่ะ
แล้วพี่
นี่พร้อมจะ
มันเจอนะ
บอกว่า
ผจญภัยกับพี่เรียง
พร้อมครับพี่บอกว่ามันอัปเกรดกระเป๋าได้ใช่ไหม
พี่ยัง
โอ้จะล่วงไอ้บ้าเอ้ย
ใช่
นับไงอ่ะ
น็อกไปดิ
อย่างแรกมันเองจะต้องอุ้ยติด ต้องทำแผ่นอัปเกรดออกมาก่อน
นะ นะ ไอ้กอง
ครับ
ซึ่ง
ผ่าน
ข้างหลังอยู่
ไอ้ที่หาหน้าตา
ครับ
ตัวข้างหลังตัวข้างหลัง
มัน
อ้าไอ้เหี้ย
ข้างหลังมา
กูมาแล้ว
ไหนวะ
แบบนะพี่
มาแล้ว มา100เมตร
ก็แผ่นอัปเกรดกูไปไว้ไหนวะ
เฮ้ยมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันไม่ได้มาชาร์จเรา
ไม่มันคราฟไง
อ๋อนี่เจอละ
เพื่อนโดนเล่นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทีละเดียว
มันคราฟที่ไหน ต้องคราฟเหรอ
ไอ้เหี้ยสควอตวาย
ใช่ครับเป็นโต๊ะครับ
คือผมต้องเขียนว่าอะไรอ่ะ
มันจะต้องมีวัตถุดิบ อัปเกรด
ไอ้เหี้ยที่คานอยู่นี่ใครอะ
อัปเกรดเบส
เกรดเนี่ยนะ
อัปเกรดเบส
U P S
ไอ้ตัวที่วิ่งหนีแน่เลย
กูไม่เหลือของ
E
อันนี้นี่มาดูเสามาดูเสา
แล้ว
มันมีอัปเกรด base สอง
โอ้ยเฮีย
ตัวไม่
อันอ่ะพี่
เฮีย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 
ได้ไม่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 ได้
เอาสีส้มนะไม่ใช่แบบไม้นะสีส้ม
เฮีย
ส้มใช้อันนี้เอ้ยผมไม่มีไอ้ สปิริต
น็อกหนึ่ง
อะไรสักอย่าง
ก่อแตกหนึ่ง
เพราะเองไม่เคยเก็บไว้ไงล่ะ
ใช่พี่ผมไม่เคยเก็บเลยมันหาเองได้ไหม
การเปิดกระเป๋าดูอะ
ตัว
backpack กับ master backpack มันอยู่อันช่องล่างสุด
เฮ้ย มันชุบมันชุบมันชุบในนี้มันชุบในนี้
น่าจะมีอยู่นะ
ไม่มี
ตายตายหนึ่ง
มันจะไม่มี
ไอ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตัวตายหนึ่งตายหนึ่ง
ได้ไงวะ
ไอก้อนเนื้อสี
ตัวนี้ก่อแตกเจ็บหมด
ซ้ำละซ้ำละ
เหลืองๆอ่ะ
แล้วเจ็บหมดแล้ว
ไอที่อันที่มันไว้ตรงกลางอ่ะผมไม่มี
เข้าเลยเข้าเลย
อันนี้ไว้ตรงกลางมายืมพี่ได้พี่ให้
อะไรอ
น็อกสอง
ล่วงหนึ่ง
เฮ้ยปืนกูร้อนปืนกูร้อนกูยิงไม่ออก
เดี๋ยว ไปเอา ซื้อใยแมงมุมขาสองดิ
ก็แตกก็แตก
เอาปะ
หมดหมดหมดเอ๊ะเป็นเทจเรามันไม่ปิงคนอะไรให้เลยเว้ย
เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่ามัน เองมีเหล็กถึง8ก้อนไหมอ่ะ
ผมมีเหล็กอยู่ 51
เฮ้ยเสียงใกล้กูเสียงใกล้กู
jump pad jump pad ขึ้นมา
โอเคดี
jump pad ขึ้นมา jump pad ขึ้นมา
เอาเหล็กทั้งหมดนั่นน่ะมาคุมกระเป๋าเอง
มีเพชรสี่ อ๋อมันต้องค่อยๆอัปเกรดไล่ขั้นไปเหรอ
ไม่ถ้าขั้นเหล็กอะอัปเกรดข้ามได้เลยข้ามจาก iron มาเป็นเหล็กได้เลย
แล้วถ้าผมมันมีสูงกว่านั้นไหม
ไปดูแล้วตัว
มีครับมีทองมีเพชรแล้วก็เป็น netherite
มาหนึ่งหนึ่งกูปั๊มกูปั๊มกูปั๊มเพื่อนอยู่คนเดียว
เอาเพชรมันใช้เท่าไหร่อะพี่
หาย
แปดอันใช่ปะ
เพชรก็ใช้ 8ครับมี8ไหมล่ะ
อ๋อ ใช้มันล่อไม่ได้เหรอ
เอเวอร์ไม่มีไม่ได้ใช้
ก็เจ็บอยู่
ต้องทำในโต๊ะคราฟใช่ไหม
ทำเป็นตัวครับครับ
กระเป๋าธรรมดาวางไว้เหรอ อันนี้นะกระเป๋าตรงกลางแล้วก็
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างนอกเนี่ย
ตัวหลังเข้า
เอา
ตรงหน้ากูมีปาร์ค
เหล็กล้อมรอบ แล้วไงต่อพี่
มันหายตัวมันหายตัวมันหายตัว
อ่ะก็คราฟได้เลยแล้วไงอ่ะ
ก็เสร็จละนั่นแหละขั้นเงินพี่ขอจับหน่อย
ก็แตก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 
น็อกน็อกน็อก
พี่ขอจับกระเป๋าขั้นเงินหน่อย
ได้ อัปเกรด base นี่มัน
ตัวนี้ก่อแตกแล้ว
อัปเกรดเบสก็คือเองจะเห็นช่องตอนเปิดกระเป๋าขึ้นมามันจะมีช่องอยู่ทางซ้ายบน
น็อกน็อกน็อก
ดูเลือดเว้ยกูดูเลือดกูดูเลือด
มันอยู่ไหนวะมันคานไปไหนวะ
สปอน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 
อัปเกรดเบสเอาไปใส่ตรงนั้นเลยแล้ว
อ่ะ
อ๋อ
ใครกด
วงบีบ
มันคานไปนี่
ซื้อกล่องอะไร
วงบีบวงบีบ
เจ้าหนึ่งหนึ่ง กระสุนไล่กูหมดกระสุนไล่กูหมดไอ้เหี้ยหลังกูตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยเอ็น
เนี่ยเหล็กผม
ไม่ไปถึงขอกระเป๋าเหล็กเองอ่ะขอถือหน่อย
ฆ่ามันฆ่ามันสวยหมด
โต
ฮะ
ชิบหายว้าว
มึงร้องทำไมมึงร้องทำไมมึงร้องทำไม อ๋อมึงโดนสไนยิง
ข้างบนนั้นข้างบนนั้น
เห็นแล้ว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 
โบเช็คโบเช็คโบเช็ค
แวนเทจมึงปิงคนหน่อยดิไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ปิงควายเลยเลย นี่-88
One shot enemy there.
นี่เจ็บ
ไม่มี shield cell เลยเว้ยเฮ้ย
กูมีกูให้
ตรงไหนบ้างวะ
อันนี้ 5 อันเอาไป
โอเค
เป็นไรอ่ะ
นี่
ยิงระเบิดอย่างนี้เลยเหรอ
ยิงห่างๆอย่างห่วงๆแล้วกัน
มีอันติอยู่นะ ชิบหายละ ในบ้านหลังนี้เลยอ่ะตู
นี่ติดขี้300
เป็นอย่าง
ยิงธรรมดาไม่แรงเลย
200
กูทำอะไรกูวะเนี่ย
โลบ้าก็แตกโลบ้าน็อกสวย
คีเปอร์แยกล่างได้
เฮ้ยมีคนว้ามาใส่กู
ชิบหายละ
เฮ้ยเวทเกิด
สวยโง่
ข้างล่างมันมีแบนเทจข้างหน้านะ
มาเกิดอะไรข้างบ้านกู
รับทราบ
ข้างในอ่ะ
ข้างในน็อกตายเหลือตีสุดท้าย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย เล่นด้วย
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ อยู่ไหน ฟิวก็แตก
ก็แตก
มาหน้าพี่ไม่พอใช้
โดนช็อต
จบเฮ้ย
ตาย
แฟนทอมมาจากไหน
แชมป์ว่ะ สวย ไอ้ยาทีมเรามันสุดยอด
ยิ ง ulti อัดหน้าฟิวไอ้เหี้ยตายเลย
<laughs> โดนลูกซองควง
ulti แล้วแบบเด้งออกเลยอะ
<laughs> โดน PK ควงยิง ไอ้ยา
ไอ้เหี้ยเอ้ยมานาหมดนี่หว่า
เอาเรื่องว่ะ
สุดยอด
คือชิต
ดูเป็นเทจมันกดอีโมดใส่
เอเนจีไม่พอใช้ มันเยอะเกินไป
โอ้โหเกือบโอ้ยอีกขาดอีกแค่ 200 damage เองใครแม่งลาดกูจังหวะสุดท้ายวะไอเวน
โอ้โห แม่งเอ้ย